สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับแต่กรรถบ้านนะครับ วันนี้จะพามาในรถนะครับตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับเพิ่งซื้อมานะครับตัวนี้เป็น TOYOTA TIGER D4D นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะครับเป็นปี 03 นะครับเป็นเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะครับ ราคาอยู่ที่ 168,000 บาทนะครับ สีสันเรียบร้อยนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับ หรือว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับจะมาในรถที่เต็นท์นะครับ รถเราอยู่นนทบุรีนะครับอยู่เส้นบางบัวทองสุพรรณนะครับก่อนถึงแยกนพวงศ์นะครับ อยู่ซ้ายมือติดกับถนนใหญ่นะครับหรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องก๊อบรถบ้านนะครับผมขอฝากกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเพจนะครับเพจก๊อบรถบ้านนะครับผมขอฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับ0873210872นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดนะครับหรือว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับหารถอยู่นะครับ ราคาถูกๆนะครับแสนกลางๆนะครับคันนี้นะครับตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับ รถสวยนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับสีภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังหุ้มมานะครับ นี่ครับพวงมาลัยนะครับไม่มีลอกนะครับ แอร์เย็นนะครับวิทยุใช้ได้ปกตินะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะครับ นี่ครับแผงประตูนะครับ มาดูเบาะหลังนะครับ นี่นะครับไม่ขาดนะครับ สวยเลยนะครับภายในนะครับ หลังคานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูไมล์นะครับว่าวิ่งเท่าไหร่นะครับ คันนี้วิ่ง 200,000 นะครับ รถวิ่งน้อยนะครับ เครื่องดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คตรงประตูนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ ภายในนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับ เปลี่ยนเป็นอันนี้มานะครับท่อเป็นสแตนเลสนะครับ สวยๆนะครับ เลขคานหน้านะครับ นี่นะครับ คานเดิมนะครับ ฝาโปร่งเดิมนะครับ นะครับ ตาโตโยต้านะครับ ตัวนี้เป็นปี 03 นะครับเพจนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องนะครับ เครื่องก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับภาษีเต็มนะครับ66นะครับ24 กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยางนะครับ ยางปี 21 นะครับตัวนี้เป็นแม็กขอบ 18 นะครับ ยางก็ 90% นะครับยางใหม่นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูปีนะครับนะครับปี 21 นะครับ ก็จะเป็นข้างหลังนะครับ กระบะบรรทุกนะครับ สวยนะครับ สวยมากนะครับ ถ้าคนไหนสนใจนะครับสอบถามนะครับเบอร์ 0873210872 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1680,000 บาทนะครับ ไงผมขอฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ